เอามาตรฐานก่อน
น้องกิ๊กกับคักเนาะ
แม่น เพื่อย่านน้ำปูนแล่นออกเลย
อืม อ่าสบายดีเด้อทุกคนเด้อ อาวุธ อาวุธครบมือหน่วยได้อันนี้นะหน่วยยังเพิ่นเอิ้นเนี่ย
ไปเศร้าสาม
หน่วยสาม ห้าห้าสิบโลคือกันหนักนักบ่คือกันได้
เป็นนักอะไร
อืม เอาเอาออกไปก่อนเช้าสอบเพิ่นว่า
สองเลยสามเลยก็ได้ขั้นสองมันอะไรนะ
ตีรอบตีรอบบ่ไหวแล้วเอานัก
เอาเท่าละซองก่อนเนาะร้อยโลได้น่ะบ่ได้น้อยได้เนี่ย
อันนี้อยากจะหลอกเอาก็ได้นะ
เอาไปป้าอยู่ทางพุ่นเด้อเพิ่นบอกป้าอยู่ทางเด้
เปเปเลยตีรอบสูง
กราบทักทายสบายดีพี่น้องสบายดีแล้วก็สวัสดีเด้อทุกคน เบิร์ดสมองสบอนพี่น้องเนาะบ่ว่าสิอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศ เด้อพี่น้องเด้อ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ของตุสิทธิ์ปันสุขอีกแล้วพี่น้องเอ๋ยเนาะ กบริภพบริพ่อกันหลายมื้อพี่น้องเอ๋ยเนาะหลังจากที่ตายถ่ายตอนแรงให้เบิ้งพี่น้องมื้อน่ะเนาะ อ่าตุสิทธิ์ได้สั่งปูนมา หลายกระสอบเนาะหลายกระสอบ ก็สั่งมาเพื่อไว้เทหน้าเฮือนตัวเองแน่พี่น้องเอ๋ยเนาะแล้วก็ อ่า สั่งมามอบให้ทางบ้านเป็นเฮ็ดทางคอนกรีตแน่พี่น้อง อ่าตัวชิดจะมอบให้หกสิบกระสอบเนาะตัวชิดและ ตัวชิดพร้อมครอบครัวเนี่ยพี่น้องเอ๋ยเนาะมอบให้ อ่า แล้วก็มื้อนี้ก็เป็นมื้องามยามดีหรือว่ามื้อมีโอกาสเนาะ อ่าผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็อยู่บ้านอยู่เฮือนแล้วก็ตัวชิดก็สิมอบให้เลยเนาะอย่างเป็นทางการพี่น้องเอ๋ยเนาะ อ่ะก็ ก่อนอื่นเบิดก็ ขอแสดงความเสียใจแล้วก็ขอให้อ่าคนไทยสู้ๆเด้อพี่น้องฝั่งไทยที่เกิดเหตุการณ์ อ่าตึกถล่มเนาะมีผู้เสียชีวิตถือว่าหลายพอสมควร คอยผ่านไปได้ด้วยดีผ่านไปไว้คอยบุญรักษาหาคุ้มครองเด้อเนาะสาธุ พาพี่น้องเดี๋ยว เพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวตุสิทธิ์สิพาพี่พาน้อง ไปเบิ่งเลยพี่น้องเอ๋ยเนาะไปเลาะเบิ่งเลย อ่าไปเบิ่งทางคอนกรีตน้ำกันเลยพี่น้องเอ๋ยเนาะ นะ ตอนนี้เพิ่นกำลังอ่า กำลังสิเริ่มเฮ็ดเนี่ยพี่น้องเอ้ยเนาะ คนกำลังมาได้นี่พี่น้องเอ้ย ชาวบ้านกำลังมาได้นี่ ขี้ฝุ่นกันหลายเดียวตัวชิดคอ อ่า ใส่แมสก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ มาในชุดกรรมกรเด้อพี่น้องมือนี่ <laughs> บ่ได้แต่งรอ เนาะ แต่งสำใดก็คือเก่าพี่น้องคนพวกเก่า อ่า ลูกค้าลูกค้าก็เต็มรายคือเก่าแต่ละมือนะพี่น้องเนาะอันนี้นะคือบางและคือเมื่อนำเบิดและเนาะ อ่า อ่าเดี๋ยวตัวซิดกาสี ไปหาในบ้านเนาะแล้วก็มอบปูนเลยพี่น้องเสียงได้ยินอยู่บ่เนาะทุกคนเนาะชัดแจ๋วอยู่บ่ล่ะ อ่าเนาะ แล้วก็มีคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งนะพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า ถือว่าเรานี่ คอมเมนต์ถือว่า กวนแห้งเนาะพี่น้อง <laughs> ทุกคนคอมเมนต์กวนตีนแห้งว่าท่านจะ <laughs> เอฟ ซี สายเถื่อนพี่น้องเลยเนาะอ่า ตัวชิดมักเลยเนาะตัวชิดญาติแต่คนดีพี่น้องเลยเนาะมาแบบใดก็จัดแบบนั้นบ่ได้คือบ่ได้สนแหละคู่มือนี่เนาะ เอาหากินทำมาหากินด้วยความสุจริต เพิ่นว่าสิถ่ายคลิปเพื่อเพิ่นว่า เอออยากอวดบ่หรือว่าแน่ใดเพิ่นว่านะพี่น้องเพิ่นว่าใส่ตัวชิดน่ะนะ เนาะ ก็จะฝากบอกหมอคอมเมนต์เนี่ยนะ เนาะ อยากอวดเนาะอยากถ่ายให้คนเห็นเนาะเพราะว่าเป็นเงินค้ำที่เขาหามาด้วยความสุจริต ไม่ได้ไปโกงใครเนาะไม่ได้ไปเปิดรับบริจาคไม่ได้ไปตัวเอาเงินไผอันนี้เงินจากการที่ว่าทำมาหากินอ่าหาด้วยความสุจริตเนาะไม่ได้เห็นใครเดือดร้อน อ่าโอเค <laughs> อ่าบุพอใจโทรหาได้เลยเนาะฝากไว้สำนี้เบอร์โทรก็มี อ่า อ่ะตัดไปเรื่องนะเนาะเรื่อง เอฟ ซี สายเถื่อนเนาะเรื่องอ่าพวกขี้สาวานใช่พี่น้องต่อใส่เรื่องเรื่องเรื่องงานดีกว่าเนาะอ่ะ มาเบิ่ง ทางผู้ใหญ่บ้านเพิ่นกำลังอ่ะ สี เริ่ม นี่กินกล้องมานี่พี่น้อง พอดีฮอดหน้าห้องสีเลยพี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อพ่อ กำลังเริ่มเฮ็ดบ่นี่ อืม
มันอยู่เนาะไอ้ก็บ่ได้เฮ็ดการ
บ้านนี้บ่ได้เฮ็ดเนาะ โอ้ยขี้ฝุ่น
มีนี่นี่ยังมีนี่
ปูนนั้น ปูนนั้นเจ้าสิใช่เลยบ่
เออใช่เรื่องเอามาขายเรื่องเอาดีแล้ว
อืม
แล้วเขาออกมาเพื่อข้าวสอบ เลือกเอา
ไม่ได้เอาออกมาบาทเดียวเนาะ
มาเพื่อ นี่เอาได้
แปลงร่องมันก่อน
ใส่ของ
แปลงร่องมันก่อนบ่
แม่นแม่นแม่นแปลงร่องก่อน มันจะสูงเนี่ยมันบกเพียงกัน
อ๋อ
นี่คุณแบบประมาณบางสองสามร่องเพียงไปเลยมัน มันแบบเบิดนิดนึงนะแบบเงียงลงพุ่นแห้งโคตร รับเดี๋ยวลงลงนึงก่อน ว่ายืนมึงสิคืออยู่บัดกันนั่งมึงขนดเบิดเป็นมึงนะ
อืม
จะเลิกอยู่ พวกเขาอีกคน จ้า
คุณเป็นหลายรถเลยเหรอ ไม่ได้ขาด้วย
นี่เด้นี่พี่น้องทางคอนกรีต นี่ ทางคอนกรีตเลยพี่น้องนี่ อ่า ยาวเติบไปได้จนฮอดวัดไปได้โค้งไปพุ่นได้โค้งไปทางพุ่น ขี้ฝุ่นลม อากาศหนาวเนาะ อยู่ไทยก็หนาวอยู่ว่าเนาะ
มันหามามาดันมันสิ มาดันเลย
นี่กับชาวบ้านเนี่ยพี่น้องเนี่ย เตรียมอาวุธเตรียมอาวุธของใครของมันเลยเนาะ อ่าสบายดีเด้อทุกคนเด้อ อาวุธ อาวุธครบมือหน่วยได้อันนี้นะหน่วยยังเพิ่นเอิ้นเนี่ย
ไปเศร้าสาม
หน่วยชาสามชาสามฮอดฮอดหน่วยยัง ชาสามชาสี่ชาห้าบ่ สามหน่วยบ่
สามเศร้าสี่
ชาสองชาสามชาสี่อืมอาวุธคู่กายของแต่ละคนก็คือ ส่วน ภาษาไทยเรียกเพิ่นเอิ้นหยัง ชวนบ่บ่แม่นได้ชวนเนาะ จอบบ่บ่แม่นจอบนี่เสียมจก
จบเลยแล้วห้องเขียนจบ
คือบ่ออกเบิดทุกคนบาทนี่ไปอยู่อ่าพากันไปไทยเออพัวพัว พัวเอ้ยพากันขึ้นบ่ออก พากันไปไทยเบิดบ้านบ่ฮู้จักอันนี้ อ่า นี่นี่ก็แม่นเบิดเด้นี่เนาะ แม่นเบิด แต่หน่วยตั้งแต่หน่วยเศร้าเศร้าสอง เศร้าสามเศร้าสี่โอ้วันนั้นก็แม่นได้พี่น้องยังบ่เบิดได้นี่เนาะมานี่เบิดได้บ่
หลายหลาย หลาย สามหน่วย
แต่มือมือนี่น่ะเฮ็ดฮอดชำเพิ่นวางให้นี่บ่
โอ้ย วางหาล้างเพิ่นเว้าให้มื้อหนึง
อืม โอ้ในบ้านเพิ่นก็ดุได้เพิ่นลงมือพา พาเฮ็ดพี่น้องเลย คือสี่สามหน่วยนี่เฮ็ดฮอดนี่พอสิบ่แล้วก็เปลี่ยนหน่วยอื่นมาอีกบ่
แม่นเพิ่นแล้วน่ะแม่น
อืมทำมาเลือกอะมืออื่นมาอีกตัวนี้ อืม เขาเบิ่งว่ามันเบิ่งมันคือ คือสั่นหนักมันก็ห่วยยากเติบเลยเนาะ เพื่อสิเพื่อสิไป มันก็ยากเติบอันนี้เขาก็มีช่องเครื่องหนึ่งเด้ มันช้าแล้วมันนี่อีกเขามีมีบ่หลาย
เข้ามาหน่วยหน่วยบอกว่า มาหกคนบ่เฮ็ดทำกันเลยนะหกคนแล้วเลย เอามาบ่มือน่ะเอามาหน่วยเท่าเท่าหาแล้ว อ่าหน่วยเจ็ด มา
ต้องเทน้ำใส่ก่อนอีกได้น้องเลย อ่าเทน้ำใส่ก่อนอีก ให้สิปะเอาเอาปูนออกนะพ่อ ให้สิเอาปูนออก แต่งเพิ่นเด้อเดี๋ยวเขาจะขายให้
ไปรถเดี๋ยวจะเอารถสู้ออกมารถ
มามาเอาปูนให้จะเอาปูนเอาซาสอบก้อนเพิ่นล่ะ แต่งแต่งกันไหมผู้ชายนะ เอากองไว้ใช้มากองไว้ใช้บ่ได้กะทิขอถ่ายถ่ายรูปน้ำได้นี่เอาอยู่ทางนี่เนาะมันจะงามเนาะป้าไปอยู่ทางนี่ ได้เขาก็ยืนถ่ายรูปมันจะงามเด้ ไปนี่ แบ่งกันนะบ่ บ่ได้ได้โยมบ่ได้หนักซ้ำห้าสิบโลผู้ใด มามา จะได้ย่อช่วยกันสองคนผู้หญิงก็ได้ นี่อันนี้ก็เฮือนตุซิดอีกหลังนึงพี่น้องเนาะ ช่วงหลังเลยซื้อใหม่ หลังนี้แน่ มันนักกว่าย่อเข่าได้ย่อปูน ห้าห้าสิบโลคือกันหนักนักบ่คือกันได้ อืม เอาเอาออกไปก่อนเช้าสอบกันว่ะ
สองเลยสามเลยก็ได้ขั้นหลอกมันอะไรได้
เอาเท่าละสองก่อนเนาะร้อยโลได้น่ะบ่ได้น้อยได้เนี่ย
อันนี้อยากจะหลอกเอาก็ได้นะ
เอาไปปะอยู่ทางพอเด้อเพิ่นบอกปะอยู่ทางเลย
เป๊ะเป๊ะเลยตีท่าสูงเนาะ ใช่ก็ยืนตากอันนั้นอยู่
ใช่คือบ่เอิ้นเอาเอิ้นเขานะแม่น่ะเสื้อดำนะเอิ้นบ้านไหนเด้อ
ผู้ชายเขาเป็นกระเทยบ่ได้คุมื้อนี่
ฮะ
เป็นกระเทย
เป็นกระเทยเบิดแล้วโอ้ย
อันนี้เป็นผู้ชายวันนี้นะเขาเป็นกระเทยเลยสิเป็นผู้ชายให้เขาอันนี้ นะ
ต้องหาต้องเอาแนวห้อง เดี๋ยวนี่นี่แม่แป้นนี่เอาแม่แป้นนี่ห้องนี่ ที่ว่าใกล้ใกล้ใกล้น้ำพ้นนะ สองสอบเอาไปได้สอง สาม สี่ห้า อันนี้ห้าสอบ
อย่าเว้าแล้วว่าผู้หญิงบ่แข็งแรงอย่าเว้าได้นี่หันทองบ่ได้เฮาน่ะนักทั้งชอบนี่แม่ถ้าว่าผู้หญิงสั่นบ่ได้
นี่เอาตัวยาวนี่ได้ห้องนี่ มันจะบอกขึ้นง่ายกว่าป่ะ
อาหยานมัน
ฮะ เออเด้ เด้ ง่ายกว่าได้ฮะ โอ้ขึ้นขนาดเลยบัดนี้ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดสอบ ยี่สิบสามสอบ
ในในบ้านที่พักเขามี เขามาตรฐานก่อน
ต้องกี้กับคักเนาะ
แม่น เพื่อย่านน้ำปูนแล่นออกเลย
อืม
เจ้าเฮ็ดหยังบาดนี่ เฮ็ดหยังบาดนี่
เออผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านเดือดแล้วพี่น้องผลให้แล้ว
ลูกดินใช้ใช่ไหม
อ่าไปเด้อแม่พากันยืนนั่งท่าน ครบแล้วว่าชาวสอบ นำดูทำจักสอบอันนี้ นำว่าหา
สามสี่ห้าหกสอบ
หก หกตัวนี้ตัวนี้สี่บ่ตัวนี้ สิบสอบ เอาอีกสิบสอบ
โอ้นี่ตันทางให้
<laughs> ว่าเลย เราต้องเขาต้องเอาไม้ตันไว้บาทนี่ เอาไม้มาตันไว้บาทนี่บ่ได้เดี๋ยวเราพี่ตันแต่พี่รถ เอาไม้มาตันไว้แต่พี่
มาเลยกับผมฮะที่นั่น มามาวิธี บ้าของนี่ เขาเป็นนี้มา
ขั้นตอนมันมั่วนี่ มาอย่างอีกบาทนี่ แห่ว่าบาทนี่
เอาเฮมาใส่ก่อน ผมเป็นท้ายเอาเฮมา
เจ้านับเด้อเจ้าฮอดฮอดเช้าสอบแหละพ่อเด้อ เออเจ้านะอันนี้หักได้สิบสองนี่ เอาเอามาอีกแปด พี่แผนกชวนกายเซลเข้าอันพี่ สบายดี เนาะแผนกรถจกเนาะเจ้าเนาะ
แม่น
จกแห่จกชายเนาะ
แม่จกชายก่อยนะ
โอ้โห
หนักเลยไปยิงกันเนาะ
หน่วยยังเจ้าอยู่หน่วยยังเจ้าน่ะ
เจ้าที่
ตาชี เอาให้แล้วเด้อมือนี่
โอ้ยชาวท่านเลยข่อย
เอาแล้วแล้วมือนี่แม่นได้ได้พักบ่
เออแม่นบนชุดลองนี่เลยพัก
ได้พัก แต่เปลี่ยนหน่วยใหม่มาเนาะ
แม่น สามหน่วยโตโตมือเด้
โดยโดย อ่านี่พี่น้องไอ้เนาะนี่ สามัคคีกันก็สมควรอยู่ไร แต่เศร้าก็ดีมือนี่เนาะ
ยังบ่ทันได้มาเบิดได้นี่
ยังบ่นี่
ยังกำลังกำลังมา
อืม
ไอ้ด้วยพอนักแน่นอยู่แล้วหนู
นางแน่นเนาะเลยเลย
แม่
อืม อืม นี่แม่นผู้ใหญ่บ้านเด้อพี่น้องเด้อแต่ลายนี่ ลายทหารนี่เพิ่นเป็นทหารนำเด้
คนเต็มเลยเนาะลายแห่ มันไม่เต็มเลย
ไม่เคยเห็น
ครบหรือเปล่าเอ้ย ครบได้
ยัง เอาอีกสอบนึง
ยังอีกจักสอบ
เอาอีกสาม
อีกสามสอบ เสียงจากดังนะแบบนี้พี่น้องเอ้ย อีกสอบหนึ่งเนาะ อ่ะไปออกไว้บาทนี่ล็อกไว้ก่อนบาทนี่ เบิดจังเอาอีก อ่ะ เสียงอยากดังเด้อพี่น้องแบบนี้เด้อ ถ้าก็มาให้ทางวะ ฮะ <laughs> โอ้โหเซล ฮะ ประมาณนี้พี่น้องเนาะ ประมาณนี้ อ๋อ เอา ทุกคนเลยเนาะ โอ้ยมาน้อยก็เบิ้งเบิ้ง มาน้อยเอามาไม่ถูก พอดีกำลังดื้อ อ่ะทุกคนเลยเนาะ สบายดีอีกเท่านึงพี่น้องบ่ต้องมีวิธีอย่างมากมาย เนาะ มีแต่ทายให้เบิ้งแล้วก็มอบให้ผู้ใหญ่บ้านเนาะเพิ่นกับค่าเวียกค่างานบ่ต้องเว้ามันอย่างมากมายบ่ต้องย่องย่ออย่างเอ่อเอา ผลงานมาให้เบิ้งซำนี้พี่น้องเลย เนาะแต่ขอให้บ้านโคกได้ทางคอนกรีตไว้ๆเนาะทุกคนเนาะเพื่อว่าแขกคนไปมา มาหลินมาเยี่ยมมาหัวมาหาไปมาหาสู่กันก็สะดวกสบายง่ายเนาะไปตลาดตะลีสบายเนาะ ชาวบ้านโคกขี่รถไทยไปกับฮอดไว้มาไว้พี่น้องเอ๋ย กะ ประกอบส่วนประกอบส่วนไปหกสิบกระสอบปีหน้าจังว่ากันไม่อีกเนาะ หกสิบกระสอบกับสามโตนพี่น้องเอ๋ยเนาะกะสิบประมาณนี้เนาะ กะ ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้ตู้ซิดในเด้อ เอฟ ซี เนาะเบิ่งข่ามโฆษณาเนี่ยพี่น้องเอ๋ยเนาะอ่า เนาะ และก็ฝากถึง เอฟ ซี สายเถื่อนน้ำคือเก่า <laughs> เป็นจังใดเนาะเป็นจังใดกินฮอดกันอยู่บ่ล่ะเนาะอ่ามาคอมเมนต์มาโลดเนาะคอมเมนต์คอยคอมเมนต์แห้งมาตามสบายเนาะ อ่าคอมเมนต์มาคันคอยตอบคืนเนี่ยก็ฮับให้ได้ได้อย่าว่าอย่างชั้นจังซี่เนาะผู้ใดฮักแพงตัวซิดตัวซิดก็ฮักแพงพี่น้องเนาะตามนั่นเนาะตามนั่นเนาะแล้วก็ขอให้ผู้รักผู้ใหญ่ เอฟ ซี ทุกท่านอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงวัฒกุสุคนปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นมีความสุขหลายสบายดีไปก่อนพี่น้องบ๊ายบาย